คราวนี้เรามาเตรียมตัวไว้ก่อนเลยดีกว่าเป็นคนสาธารณะแล้วเป็นยังไงฮะทำยังไงดี
จะยืมตังค์ เตรียมยืมตังค์
ก็ผมไม่อยากเรียกว่ารับมือครับ
ครับ
เพราะรู้สึกว่าจริงๆก็คือเป็นไปตามธรรมชาติแต่แค่ว่าโอเคเราเหมือนเป็นบุคคลสาธารณะที่เวลาเจอแล้วเขาอยากจะเข้ามาคุยหรือว่าสอบถามอะไรอย่างเงี้ยครับจากหลายทางอย่างถ้าเจอกันข้างนอกก็สวัสดีทักทายปกติสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ดูช่องนะครับอ๋อหรือถ้ามีต่อเขาบอกว่าเฮ้ยผมดูคลิปนี้ชอบตรงนี้ตรงนี้มากเลยอ๋อขอบคุณมากครับมีอะไรอยากจะให้ผมทำต่อบอกได้เลยนะอะไรเงี้ยผมก็จะตอบเขาไปผมทำอีกช่องหนึ่งคือเกี่ยวกับขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่าไทยเมนไรเดอร์
อืม อืมครับ อืม ครับ
ก็จะมีบางครั้งเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปก็เจอคนทักทายหรืออย่างเมื่อวานนี้ผมไปตลาดนัด
ฮะ
ว่าเอ้าผมดูช่องคุณอยู่นะผมก็อ๋อขอบคุณมากครับพี่ที่ดูแล้วบางทีเราอาจจะเหมือนว่าเรารู้ว่าเขาชอบในแบบเดียวกับเราคือการขี่ทริปออกเที่ยวเราก็ชวนคุยกับเขาได้คือเป็นมิตรอะครับจริงๆคือเขารู้จักกับเรามากกว่าเรารู้จักเขาพอเขาเห็นเราแต่เราก็อยากรู้จักเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นใครทำอะไรแล้วก็อ๋อพี่ไปเที่ยวไหนไหมครับสงกรานต์นี้ผมก็ถามคือคุยกันเล่นๆเพื่อที่จะการที่ว่าเหมือนเราก็เป็นมิตรสัมพันธ์ไง
อืม อืม ครับ อืม เป็น มีสัมพันธ์
ครับ
มีสัมพันธไมตรีที่ดี
ก็คือสัมพันธไมตรีเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ติดตามที่ดูเราเราก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเขาและอีกอย่างหนึ่งการที่เราพูดคุยกับเขาอ๋อพี่อยากจะไปไหนไหมครับเดี๋ยวผมเผื่อผมจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่นั่น
ครับ อืม
ผมก็จะคุยเพื่อหาคอนเทนต์ไปด้วยระหว่างนั้นก็ได้
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่มาสอบถามบน
อืม
Facebook บน Instagram อะไรอย่างนี้ผมก็ จะพยายามบอกเขาชัดเจนว่าบางครั้งผมก็โพสต์ในกลุ่ม community เลยบอกว่าผมยินดีนะที่จะเปิดรับฟังคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าใครอยากจะมาปรึกษาอะไรก็เข้ามาปรึกษาได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบในทันทีเพราะว่าผมก็มีหลายอย่างที่ต้องทำก็คือก็จะโพสต์บอกเขาชัดเจนว่าผมยินดีเปิดรับพูดคุยกับทุกคนอยู่แล้วแค่เราอาจจะไม่มีเวลาแต่ยังไงเดี๋ยวผมจะตอบอยู่ดี
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเราก็พยายามเป็นมิตรกับทุกคนครับ
อืม
อันเนี้ยมันจะต้องคุยกันเรื่องของสิ่งที่เราใส่ลงไปในคลิปวิดีโอ
อ่ะ
บางทีชีวิตจริงเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะชีวิตกับในวิดีโอวิดีโอคือผลงานต้องแยกให้ออกก่อนนะครับ ถ้าเราใส่อะไรลงไปแล้ว ถ้าเราเป็นมันในทุกๆวันไม่ได้ บางทีเขาอาจจะเฟลถ้าเราเขาเจอตัวจริง
อืม
แต่ผมไม่ได้เจอปัญหานี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าผมรู้ว่าผมจะต้องรับมือกับมันยังไง
อ่า
เช่น ผมรู้สึกว่าผมยิ่งมีคนดูเยอะขึ้น ผมยิ่งต้องอ่อนน้อมมากขึ้นไม่ใช่ยิ่งกวนตีนใส่เขา
อ่า อ๋อ
เฮ้ย สวัสดีครับพี่กองไว้ตรงนั้นแหละไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่
อืม
พี่ต้องยิ่งอ่อนน้อมกับเขามากกว่าเดิม เพราะเขาคือหนึ่งในยอดวิวที่อาจจะมาดูคลิปพี่ไม่รู้กี่ครั้ง
ครับ
เขากวนก็แปลว่าเขาก็รู้จักเรา เขาจะมาจิโก้ใส่เรา ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมรีบไปทำงานก่อนนะพี่พี่ไปหาเรื่องใครก่อนก็ได้ <laughs> อะไรไปก่อนก็ได้ เพราะ
ครับ
ในลุคที่เขาเห็นผมคือกวน
อืม
เขาอะคือหนึ่งในผู้ที่ดูผลงานเรา
ครับ
ในหลาย ๆ คลิป หรือว่าในช่วงระยะเวลานี้ถึงเวลานี้
อืม
ที่ผ่านมา มันยิ่งสูง มันยิ่งต้องอ่อนน้อมมากขึ้น เพื่อที่จะเป็น
อืม
connection อะไรหลาย ๆ อย่าง มันมีประโยชน์มาก
ครับ
ๆ ครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องก็กูเป็นกูที่ทุกวันนี้ที่กูดังก็เพราะกูไม่ใช่ครับ อันนั้นเขาเรียกว่า
อีโก้สูง
อีโก้ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าตรงส่วนนี้เขาอาจจะผิดหวังกับเราในบางครั้ง
ครับ
แต่เราทักทายเขาเขาไม่ได้ผิดหวังกับเราตรงนี้แน่นอนครับ ก็คือถ้าเรามีคนดูเยอะขึ้นเราทักทายตอบสนองกันเอ้ยถ้าเขาทักพี่ไม่ใช่กวนตีนยังไงพี่ก็กวนเลยวันนี้มึงเอาอะไรล่ะ
อืม
<laughs> มึงให้กูกวนอะไรทุกวันมันไม่ไหวอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราก็คิดงานเพราะทุกคนก็ต้องมีจุดที่เราใช้ความคิดที่มันมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
เราจะไปคิดมุกอย่างเดียวอะไรก็ไม่ไหว เราก็ต้องคิดในรูปแบบที่การนำเสนอบ้าง
อืม
การที่จะไป collab กับช่องนั้นช่องนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นส่วนที่มันจะต้องเอามารวมกันจนกลายเป็นหนึ่งอย่างเขาไม่ผิดหวังกับความถ่อมตนของเราแน่นอนครับต่อให้เราจะกวนสักปานใดก็เถอะเขาไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ นะฮะ อืม ครับ
ไอ้รู้จักกันนะเดี๋ยวค่อยมากวนกันที่หลังก็ได้ มันมีเวลาอีกเยอะ
อืม แต่ first impression เราก็ต้องดูแลจิตใจแฟนคลับเราด้วยนะฮะกาลเทศะนั่นแหละนะครับ
นะ ใช่